โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดการ์ดเจ็ดบาทที่ดองเอาไว้นะครับซึ่งก็มีค่อนข้างจะเยอะกันเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างก็มีการ์ดเมอร์ลินฟ้าห้าใบที่ดองไว้นะผมรีบเปิดเลยนะผมอยากได้การ์ดนะครับผม แล้วก็นี่ครับ รันตี เอส เอส อาร์ สี่ใบ นะครับ แล้วก็นี่ครับเผ่ามนุษย์ ซึ่งในเผ่ามนุษย์เนี่ยมีตัวมีป่าด้วยนะ ผมอยากได้ป่ามากเลย แล้วก็เผ่าพูดอันนี้อีกสอง ค่อนข้างเยอะครับผม แต่เพชรผมก็มีค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวก็จะเปิดอันนี้อีกสักสองสามอัน ตามหาน้องวารันตินะครับผม มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เรามาล่อกันที่ การ์ดกากๆนี่เลยดีกว่าไปครับ หรือว่าเป็นการดึงดึงดวงก่อน ดึงดวงนะ อ้าวมาสิลูก มาแล้วครับผมท้องฟ้า มีกระพริบตากระพริบตา กระพริบตาทำหายแล้วไปครับผมได้อาร์เธอร์ฟ้าครับผมช็อตนี้ ไปอีกใบ อันนี้เป็นแค่การวอร์มทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมาก มีไหมมีไฟกระพริบตาอีกแล้ว โอ้โหได้ไซมอนโอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ดึงดวงของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปของจริงครับผม ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย มีก๊าซ เอส เอส อาร์ อยู่แค่ไม่กี่ใบเองนะทุกคน มาที่เผ่าพูดกันดีกว่า เผ่าพูดนี่อัสตาออก เอส อาร์ ค่อนข้างเยอะว้าว very good ไปถึงเวลา ไอผมจะได้ใครดูกัน มาแล้วผมมีหมูครับ กิ่งไม้มาแล้ว เร่งพลัง ตบเข้าไปมีสวนมีสวนไหมไม่มีครับผมดันขึ้นไปช็อตนี้โดนยิงด้วยกระบอกห้าบอก มันเลียวดัด ผมจบจียกเค สีทอง โอ้โหแพ้ เรียบร้อยไปครับผมอลิสแดง ไอ้แม่ย้อยอ้าวต่อดิรออะไร นี่ขนาดโอกาส drop เอส อาร์ เยอะกูยังไม่ได้เลย ท้องฟ้าปลอดโปร่งเบ่งพลังเหมือนปวดขี้ อัพได้ครับผมจังหวะนี้ แล้วดันขึ้นไปแล้วก็โดดตบ ยังไง ไป เราจะกันเลยขี้ยกเค พูดเฮียอะไรไม่รู้สีฟ้าเฮียไป นั่นไงฟ้าตันเป็นเรือรัดฟ้าเลย โอเคผม เผ่าพูด ได้หมดไปแล้วไม่ได้ เอส เอส อาร์ เลยนะครับ บริกูดจริงๆ เขาพูดไม่ได้ เอส เอส อาร์ เลย มาที่เผ่ามนุษย์ ไปสองอัน อยากได้ป่ามากเลย ไป อืมการันตี เอส อาร์ ผมไปนี้ เฮ้ยไม่ใช่การันตีเดอันนี้ไม่ใช่การันตีผม เฮ้ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเอฟเฟกต์หายเลย อ้าว โอเค เรียบร้อย ไป โกเทอร์ เขียว เอาตัวอะไรก็ได้ที่เป็น เอส เอส อาร์ ลูก โอ้โห เอส เอส อาร์ ไม่ให้กูเลยเหรอ เฮ้ย มีลุ้นว่ะทุกคนหรือเปล่า เอาละ มาดูกันว่าจะเป็นสีอะไรนะตอนดึง โดนยิงมาแล้ว เมเนลดัต มาแล้ว โอ้โห เหี้ยปวดหัวแล้วปู นั่นไง เดียเน่แดง หมด ใครเขาไลน์มาวะ โอเคครับผม เผ่ามนุษย์ก็ไม่ได้ตัวเฮียเลยครับผม เอ อาร์ ก็ไม่ได้ ได้แต่ มาผมการันตี เอส เอส อาร์ ไป สี่ใบ ต้องขอตัวเอามาทำอันติ ตัวที่ยังไม่มีแล้วกันนะ มาครับผม เอส เอส อาร์ มาดูหน่อยว่าเร่งพลังยังไง โอ้โห เร่งพลังโหด เร่งพลังโหด แสดงว่าได้ตัวโหดแน่ๆครับผม ไป ตบไป ไม่สวนด้วย เร่งโหดแต่ไม่สวน ยิง เราเจ๋งกันกันคีโยเค บ้าสีสีทอง เสมอ มา เอส อาร์ ตัวอะไรมาดูกัน โบ โบ <laughs> นมเด้งเชีย โอเคครับผม ตัวนี้ผมยังไม่เคยได้นะ แต่ก็รู้ว่าจะได้เร็วๆนี่แหละ ไปครับผม ต่อเลย ได้อลิซาเบธมาแล้ว มีเร่งพลังไหมเร่งพลัง มาแล้วครับผม อ้าม ดันขึ้นไป สีสีเงินได้สีลุ้งซะด้วยชนะหรือเปล่า ไม่ชนะเสมออีกแล้วจะได้ตัวอะไร เอามาตัวเทพๆมา มันจะมีเทพหรือวะ คิงอ้วน คิงอ้วนผมยังไม่เคยมีนะแล้วก็ไม่อยากมีด้วยนะมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคิงอ้วนนะ ต่อครับผม มีตัวแบบเอามาทำอันติหน่อย กระพริบตาขี้เกียจดูแล้วข้ามไปโอ้กีล่า กีล่ากีล่า โอ้ แหม่ย้อย มาเอ้ยข้างบนมีสายฟ้าวิ่ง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 ตัวดีต้องดูจากช็อตนี้ เอ้ย ลองก็คีโอเคดึงฟาดไปลูก ชนะไปดิ มาครับผมตัวอะไร บิง ตัวดี เดียเน่ มีแล้วตัวนี้ผมมีแล้วนะ ก็ดีนะ ดีหรือเปล่า นะก็มีก็ดี หมด สี่ใบครับผม มา เรามาดูดีกว่าว่า ต่อจากนี้ไป เราจะได้ตัวอะไรกัน โอเค ใบนี้ก็หมดไปแล้วนะเราดูว่าจะได้ตัวอะไรไปตัวอะไรกันต่อไป ในแพ็คของแจกฟรี เข้าไปดิครับกดที่เผลอ ตามแตนฟุก มาแล้วครับผมมา โอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยยังดันอยู่ ยิงมาลูก <laughs> สีทองซะด้วย จบเลย เอส เอส อาร์ กูไม่มีแพ้อ่าไปซิกไป โอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไปดูก่อนนี้ว่าไอ้ เมอร์ลินฟ้าเนี่ยมันแจกอะไรมั่งวะคุณผู้ชม ผมยังไม่ได้ดูเลย ส่วนใหญ่เข้ามาเล่นอย่างเดียวไม่ค่อยได้เอามาดูเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยรับอลิสแล้วกัน ก็มีโบบะโบบะ แต่ละตัวอย่างกากเลย อันที่อยากได้ก็คือมีอาร์เธอร์บัมแดง กับดัตเขียวแล้วกันกับเมอร์ลินตัวใหม่นะใส่สี่ตัวนะไป เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ่าไม่เกี่ยวเนาะ ไปเถอะครับผม มาแล้วยังไงยังไงโอ้โห โอ้โหเร่งพลังไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย โอเคไป สุดยอด สองโหสองร้อยอันเลยเหรอ ต่อครับผม เอส อาร์ ยังแม่งไม่ออกเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมครับกับปิวกระเด็นไม่ได้ไม่กระเด็น รอบนี้ไม่กระเด็นเอาอยู่ครับผมมาลุ้นกันว่าจะสีอะไร เดี๋ยวคิโอเคโอ้ไอ้เหี้ยปวดหัวเลยครับผมจังหวะนี้ โอเคแพ้ไป เออให้ของฟรีไม่ให้กูเลยเหรอของฟรีลูก เห็นคนอื่นเขาเปิดกันไม่กี่สเต็ปเขาก็ได้เมอร์ลินกันแล้วไม่เห็นต้องรอครบสิบใบ เหมือนเดิมเลยแม่ย้อย เอายังไง ยังไง อ๋อมายิงมา ยิงมาเถอะครับผม สีอะไร โอ้โหหนักเลย หนักเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โห เค็มเกลือสัสๆอ่าให้มาสิบอัน อ่าอันสุดท้ายแล้ว ก่อนจะเปิดดีต้องรออีกห้าวันก่อนจะครบสิบอันมา ไม่มีอะไรมาเลยอะตาไม่กระพริบท้องฟ้ามืดครึมเร่งเหมือนเดิม โอ้เสียเวลาซิป นั่นนะ โกเทอร์เขียวโคตรเยอะ โอ้ ปวดหัวเลย โอเคครับผม เกลือแดกครับไม่ได้ เอ เอส อาร์ เลยนะดวง มา มาต่อกันที่ วาเลนติ วาเลนติสามสิบเพชรแรกอ้าวไป จังหวะต้องมาแล้วลูก สามสิบเพชรแรกมาเลยไม่มาด้วยถือกิ่งไม้เร่งพลัง ยังไง สวยสัตว์ สวยเลย มาต่อไปหนึ่งเพชรครับผม หนึ่งเพชร ไป เอาก็ไปดิครับ มีหมูมีหมูท้องฟ้าปลอดแต่ปลอดโปร่งแต่ไม่มีพริบตาไม่มีเลย เร่งเร่ง เอาอยู่เอาอยู่มีลุ้นมีลุ้นจากช็อตนี้ยังไง ยิงมา ทีโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกครับผมตัวอะไร ชนะไหมไม่ชนะเสมอไหมแล้วก็ได้ เอส เอส อาร์ วะ ตัวที่เท่าไหร่ โอ้โหตัวกลางๆทุกผู้ชมไป ดูไปยาวๆใครเนี่ย ฮิวโก้ ไทซู เกียโม ไป โอ้โหจูโด อ่ากอกิอุส โอ้โหอลิซาเบธ หมู ตัวนี้ก็ไม่เคยมีนะ แล้วก็เอาทำอะไรวะ โอเคซิปเลยครับผมข้ามไป โอ้โหอลิซาเบธมารัวๆเลย พระเจ้าจอร์จ
人は考えることをやめたらおしまいだぞ。
あなたも私に何かを求めて。